วันนี้เวลา 8:46 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวัน ทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี 2566 ซึ่งสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกรุงเทพมหานคร หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร มูลนิธิส่งเสริมการถ่ายภาพ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และหน่วยงานเอกชนจัดขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมตามรอยเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ และชื่นชมพระอัจฉริยภาพ ด้านการถ่ายภาพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสนี้ทรงบรรยายภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ส่วนหนึ่งจาก 150 ภาพ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้นำมาจัดแสดง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้ชื่อบ้านเขาเมืองเรา Theirs and Ours โดยพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงบันทึกไว้ ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ประจำปี 2565 ถึง 2566 จำนวน 150 ภาพ